Smell good นะ อันนี้สเต็กลาวเด้พี่บันนี้ว่ามันสเต็กฝรั่งเด้สเต็กลาว เสือฮ้องไห้ สูตรเสือฮ้องไห้ เสือร้องไห้ smell ออกมาเลย หอมห่วยห่วย
ประเทศ
อันนี้กุ้งไทยหรือกุ้งอย่างนี้
โอ้ย I think so กุ้งไทยละตัวนี้นะมันตัวน้อย
กุ้งไทย ถ่ายหูเตาไฟ
ๆกระต่ายหัวน้ำล่ะ
บ่ บ่รอ
เห็นบ่ จะมีอันน่ะของเบียร์อีก
<laughs>
เดินไปเบื้องหน้าก็จะเป็นแม่น้ำโบลิเวอร์นะคะ แคมป์ของเราตั้งอยู่ข้างๆกับริมแม่น้ำโบลิเวอร์ค่ะ
Wyndham Campground
พามาชมบรรยากาศภายในเต็นท์ใหม่ของมาดามติ้งนะคะกำลังเห่อเต็นท์ใหม่ค่ะคุณผู้ชม กว้างใหญ่มากเลยค่ะ ฮันเตอร์นอนสบายเลย
Try that there. Nancy corner go to the big tree. Tie it on the top of the thing. No, the other one. Go to that one. Go to the next one. No, go to
เรายังเตรียมฮีเตอร์มาเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ากลางคืนมาอากาศจะเย็นค่ะ
แม่เอามา
Go ahead.
I'm gonna take this off.
<laughs>
You can take a picture.
Yeah. That's okay.
Yeah, I think these are cooked, right?
Yeah, เอาออกไว้เนาะ มันสุกหลานบ่แซ่บสุกหลานมันบ่นั่น
มันแห้งแข็งนะเนื้อแข็ง
ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของอาหารเที่ยงของเราแล้วนะคะ อาหารเช้าผ่านไปแล้ว
Yeah.
ชมได้จาก คลิปที่แล้วนะคะคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูบรรยากาศอาหารเช้า
What they call barbecue chicken, barbecue shrimp. Oh yeah.
ตอนนี้ก็เริ่มเป็น
Shish kebab. Yeah.
อาหารเที่ยงแล้วค่ะ มาทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม
Yummy.
เรามีบาร์บีคิว ทั้งกุ้งทั้งปลานะคะวันนี้
เออเป็นตาแซ่บแท้นี่ไง
Honey, the kebabs are done, and the shrimp and chicken wings shortly.
เมนูเที่ยง
สำเร็จโอ้คนนั้นเห็นบ่เขาอันเขาขี่รถทรัคมาหับเอาเลยเด้อ
เอาเราไปแล้ว
Yeah, แต่ว่าเห็นเขาเอาลูก
เรา
เล่นดิ
เราไปหาอันโทรศัพท์ เลยเมื่อเช้าเราไป
Chicken wings?
กฎที่นี่นะ
ดูโทรศัพท์
เอาดึงออกแล้วมาใส่กับใส่ดึง
คะคุณผู้ชม คุณดื่มได้
Oh, sorry, that's my
แต่ว่าห้ามเสียงดังนะคะ มีเต็นท์ข้างๆเราเขาเสียงดังนะคะ เมาค่ะ เจ้าหน้าที่ของลานกางเต็นท์ก็
You put oh, okay.
มานำตัวออกไปนะคะ ไม่ให้อยู่เมื่อคืนนี้ค่ะ
We want to something.
เมาแล้วก็โวยวายเสียงดังค่ะ
อันนี้กุ้งไทยหรือกุ้งอย่าง
<laughs> โอ้ย I think so กุ้งไทยละตัวนี้นะ
กุ้งไทยตัวใส่
มันตัวน้อยๆ
ก็เอามาผัดอันใส่อันนั้นเด็กก็เป็นกุ้งไทย
Yeah. อืม
ผัดใส่ผัดไทย
อาหารเที่ยงของพวกเราก็จะดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชม ใครใครกินกินใครใครดื่มดื่มค่ะ แต่มาดามติ้งไม่ดื่มนะคะ มีแต่พวกผู้ชายจะพากันดื่มค่ะ วันนี้มา enjoy life กันนะคะ ใช้ชีวิตแบบ slow life ค่ะ
Cold rice.
That's camping.
Yeah, family camping. You see tent right?
Same tent.
Tent the same tent. <laughs>
Yeah, same thing.
Did you open the window?
Yeah, we open.
Yeah, window down.
Oh yeah.
วันนี้มาดามติ้งทำเมนูขนมจีน น้ำยาไก่นะคะ
Are you okay?
ใส่หมวกไม่ดี It take long time, right?
Well, how far was it for you and your dad?
We don't know which way the river go. See again, the capital place. The new thing there, they have the launch boat there.
Towards our house. And it passes into the Mackenzie Path.
I think so, yeah, that one.
I love that stuff.
I want
All my food's been really salty lately, so it changed my taste buds to them.
เรามีนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะคะคุณผู้ชม จะทำส้มตำกินกันด้วยค่ะ
Yeah, you want to throw the frisbee.
Oh, I don't.
See,
At night, so.
There's a fire ban. The guy came and we had the fire on.
Wow, so yummy.
He said, put it out.
Tonight so yummy. Wow, see?
Didn't even say fire ban everywhere. No. Oh, they'll tell you though.
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
You have to take it all down.
Smell good นะ
Oh yeah, looking really good.
Medium rare or rare. <laughs> ว้าว มาเบิ่งเนี่ย สีสันน่าอร่อยมาก อันนี้สเต็กลาวเด้พี่ บัดนี้ว่าแม่นสเต็กฝรั่งเด้ สเต็กลาว เสือฮ้องไห้ สูตรเสือฮ้องไห้ เสือร้องไห้ ลาวสเต็ก
That's the best chef in the world.
<laughs>
Not performing.
Winter and then when the
My first time ever trying to grill anything. <laughs>
Smell ออกมาเลย หอมห่วยห่วย
Container.
It's pretty good though. Medium rare. I think should be done, right?
Rare เอา Medium rare.
ปิ้งย่างกันไปนะคะ แล้วก็กินกันไปเรื่อยๆ อย่างสนุกสนานกันเลยค่ะ หลังอาหารเที่ยงผ่านไปนะคะ มาดามติ้งก็พาฮันเตอร์ลงมาเล่นน้ำค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาของฮันเตอร์นะคะ ความสนุกสนานอีกอย่างหนึ่ง กิจกรรมที่ฮันเตอร์ชอบที่สุดก็คือการเล่นน้ำค่ะ ชอบมากๆ เลย แม่น้ำโบริเวอร์นะคะ
ของชอบฮันเตอร์ ของชอบเลยใช่ไหม ชอบเลยใช่ไหม ชอบเลยใช่ไหม ถูกใจใช่ไหม ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ say hi เตอร์มาแคมปิ้งครับ เตอร์มาแคมปิ้งครับ ฮันเตอร์สุดหล่อ ฮันเตอร์สุดหล่อ บ่ไป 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 มา มา โน
ค่ำคืนที่สองนะคะ กำลังจะผ่านไปค่ะ หลับฝันดีกันทุกคนนะชาวโลก ราตรีสวัสดิ์ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะมีกิจกรรมอะไรดีๆ มาให้คุณผู้ชมได้ชมอีกในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ